ผู้ชายคนนี้ตัดสินใจทำธุรกิจโซลาร์เซลล์จนได้ยอดขายรวมเกือบ สี่ร้อย ล้านก็เพราะว่าโจรขึ้นบ้าน เอาแล้วโจรขึ้นบ้านมันเกี่ยวอะไรกับการขายโซลาร์เซลล์วะ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตอนที่พี่แอลเจ้าของ เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar เด็กๆ ที่แกเป็นเด็กที่มีหัวคิดในการทำธุรกิจอยู่แล้วตอนเด็กๆอยากได้ตังค์ก็ไปซื้อกระดาษแข็งมาวาดรูปตัดทำที่คั่นหนังสือขายให้เพื่อนในห้องอันละห้าบาทสิบบาท พอขึ้นมัธยมก็อยากหาอะไรขายก็เลยไปประตูน้ำไปหาเสื้อเอามาขายกับเพื่อนๆด้วยความที่อยากได้สินค้าแปลกๆก็เลยไปเอาเสื้อลายกวนตีนกวนตีนมาขายทำไปทำมาแต่ธุรกิจนี้แม่งทำกำไรหารกับเพื่อนแล้วไม่ถึงร้อยบาทเพราะไม่เข้าใจกลุ่มลูกค้าพี่แอลบอกกูไม่ขายแล้วจ้าวันดีคืนดีก็มีโจรเข้ามาที่บ้านยกตู้เซฟที่เก็บสมบัติของที่บ้านไปหมดเหตุผลที่โจรขึ้นบ้านก็เพราะว่าแม่พี่แกไม่ยอมเปิดไฟเพราะกลัวค่าไฟแพงโอ้แม่มันคุ้มกันไหมเนี่ยพี่แอลโมโหคิดไอเดียดีๆออกสั่งไฟโซลาร์เซลล์จากจีนเอามาติดที่ว่างให้สว่างไสวนึกว่างานวัดแต่พี่แกเห็นโอกาสมากกว่านั้นไหนๆก็สั่งมาใช้แล้วตัวไหนมีคุณภาพดีกูก็ขายแม่งเลยเริ่มจากสั่งไฟปักสนามมาลงทุนก้อนแรกจากเงินเก็บแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่แกทำเว็บไซต์เองขายเองซ่อมเองส่งเองเป็นเจ้าแรกๆเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วยังไม่มี marketplace เลยยอดขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ความซวยก็มาถึงร้านจีนทะลักเข้ามาขายจ้าตอนแรกนึกว่าพี่แอลกูแย่แล้วแต่เอาจริงแทบไม่มีผลกระทบต่อพี่แกเลยเพราะว่าร้านพี่แกปรับตัวเพิ่มของให้มีของที่หลากหลายมากกว่าพันแบบตั้งแต่ไฟปักสนามโคมไฟแบบต่างๆพี่แกมีหมดแถมการบริการก็โคตรโหดโคตรอันตรายสินค้าไหนส่งถึงมือลูกค้าแล้วมันพังพี่แอลเคลมให้หมดครับบางคนใช้ไปเป็นปีมันพังกลับมาร้านพี่แอลยังเคลมให้เลยเรียบร้อยครับบริการดีขนาดนี้ลูกค้าก็ติดดีครับสรุปแล้วพี่แกโดนโจรขึ้นบ้านแต่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสสร้างยอดขายตั้งแต่เริ่มแรกรวมแล้วกวาดไปเกือบสี่ร้อยล้านโคตรเจ๋ง